สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอ่าน Action Plan เรื่องความสามารถ ความถนัดและอัฉริยภาพในตัวของคุณ โดยเป็นคลิปเสียงของคุณพิมลวรรณ จุดบกพร่องที่ตรงกับคลิปเสียงนะครับ หนึ่ง ไม่สามารถรู้ความสามารถของตนเอง ไม่มีการหมั่นหาความรู้ใส่ตัว โดยวิธีการที่นำไปใช้งานคือ การสำรวจตัวเองว่าตัวเองนั้นถนัดด้านใดบ้าง แล้วใช้ความถนัดนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด หมั่นหาความรู้เพิ่มเติม เมื่อว่างจากการทำงาน เพื่อเพิ่มความรู้และประสบการณ์ของตัวเองนะครับ รายละเอียดคลิปเสียงมีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์คือการใช้ความสามารถของตัวเอง เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ การหาความรู้และหมั่นฝึกฝน เพื่อให้เป็นความสามารถ และมีความถนัด แล้วจะเกิดความอัจฉริยะขึ้นมาเอง ครับวันนี้ผมฝากเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ